สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางลาวสามัคคีของวันที่ 27 เดือน 8 2564 มาแบ่งปันค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ฟังคำเตือนก่อนจ้า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิง แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ ของวันที่ 26 แอดไม่ได้ลงให้นะคะเพื่อนๆจ๋า มาดูผลสรุปของวันที่ 25 กันก่อนจ้า ลาวสามัคคีนะคะ วันที่ 25 แอดให้เด่น 0 เด่น 2 เด่น 6 วิ่งรูดนะคะ ผลที่ออก 029 ค่ะ ตารางกำลังวันนะคะ มี 0 มี 2 มี 9 ค่ะ ตารางกำลังวันแตก 3 ตัวนะคะ แล้วก็ตัวเด่นนะคะ เข้า 0 เข้า 2 นะคะ ส่วนตัวเจาะค่ะ 29 นะคะ เข้า 29 ตรงๆนะคะ ตัวที่เน้นให้ค่ะ ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ ส่วนล่างนะคะ 70 ค่ะ ตารางกำลังวันมี 7 มี 0 นะคะ แตก 2 ตัวอีกแล้วค่ะ บนล่างเลยนะคะ ทั้งตารางกำลังวันนะคะ แล้วก็ชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นวิ่งรูด 0 มาบนมาล่างเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวเจาะนะคะ 70 เข้าตรงๆจ้า ตัวที่เน้นให้นะคะ เด้งบนเด้งล่างเลยค่ะเพื่อนๆจ้า 70 ตรงๆนะคะ แล้วก็ 29 ตรงๆจ้า ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ วิ่งรูดก็มา 0 มา 2 ค่ะ มาตามต่อของวันที่ 27 กันเลยจ้า แนวทางลาวสามัคคีของวันที่ 27 เดือน 8 2564 นะคะ วันนี้แอดให้เด่น 7 กับ 2 ค่ะ ตัวรองก็จะเป็น 0 กับ 3 วิ่งรูดนะคะ ตารางกำลังวันนะคะ ก็จะมี 3 7 2 6 0 9 8 5 นะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ ก็ลองจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยค่ะ ตารางกำลังวันนี้เดินดีอยู่นะคะ เพื่อนๆจ๋าก็ใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ ส่วนมากก็จะเข้า 2 ตัว 3 ตัวนะคะ ถ้าใครจับแม่นเนาะ ส่วนอีกตัวเด่นนะคะ ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ตัวที่แอดรูดให้จับให้นะคะ ก็ลองเอาไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ 3 ตัวนะคะ แอดให้ 260 ค่ะ 027 นะคะ ส่วนตัวเจาะ2ตัวนะคะ2ตัวบนล่างแอดเจาะให้ก็จะมี37 47 57 87 38นะคะ39 26 16 27แล้วก็28ค่ะ29 63 60 31 25นะคะ กัน20นะคะส่วนตัวที่แอดชอบก็จะมี37 57 38 39 26 28 29และ60แล้วก็31นะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะแนวทางตัวเลขก็อาจจะเยอะนะคะเลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ